ในที่สุดคุณแอมมี่TheBottomBlues ครับเขาก็ออกมาพูดละประเด็นเป็นดังนี้ คุณแอมมี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเลิกกับคุณเมย์ก่อนที่จะทราบว่าคุณเมย์เนี่ยไปตั้งครรภ์ แล้วก็พยายามพูดเรื่องนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า3ครั้งโดยที่จะมีการวางแผนในการเริ่มฝากครรภ์ทันทีก็คือแสดงความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ไปเปิดเผยถึงสาเหตุในการเลิกกับคุณเมย์เนาะโดยมี3เหตุผลหลักๆ1ก็คือการขู่ว่าจะทำลายลูกสาว2ก็คือเรื่องของการใส่ความผมกับค่ายต้นสังกัด และที่3ครับน่าสนใจนั่นก็คือการแฉในรอบแรกที่เขาเนี่ยยอมรับว่าภายหลังเขาเป็นคนสร้างข่าวขึ้นมาเองรู้จักกับนักข่าวเพจเจ้าของต้นเรื่อง ยังไงซะไหม ประเด็นนี้น่าสำคัญ คุณเอมี่บอกว่าผมมีหลักฐานทั้งแชททั้งหมดพยานบุคคล CCTV ที่เปิดเผยทั้งหมดในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอนนะคุณแอมมี่เนี่ยเขาก็ได้โพสต์แชทต่างๆนานาเราอะทำอัลบั้มไว้ที่โพสต์ข้างๆแล้วเรียบร้อยคุณสามารถไปอ่านได้จากตรงนั้นแต่ว่าพรุ่งนี้รอฟังจากคุณแอมมี่เป็น voice เป็นการพูดดีกว่าแต่ประเด็นหลักๆเนี่ยนั่นก็คือสรุปแล้วครับว่าเขาเลิกกันก่อนที่จะรู้ว่าท้อง2เมื่อรู้ว่าท้องเสร็จแล้วเนี่ยพยายามจะบอกวางแผนการฝากครรภ์ไม่ต่ำกว่า3ครั้งนั่นแสดงถึงความรับผิดชอบไม่ใช่ใครแล้วทิ้ง ประเด็นเรื่องของการเลิกกันเนี่ยมีด้วยกัน3สาเหตุนะครับ1เรื่องของการทำลายขู่ทำลายลูกสาว2เรื่องของ การไปใส่ความกับต้นสังกัดแล้วก็การแฉในรอบที่1ร่วมกับเพจแล้วก็นักข่าวดราม่านี้สนุกเธอต้องติดตามพรุ่งนี้ไม่ต้องนอน